ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ
สนุกไปกับคุณสอนบันเทิง
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพาไปกันนะแต่น้องอยากกิน ต้องรอให้พี่แบกผักถึงน้องคิดถึงชีวิตอ่ะชีวิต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 เฮ้ยชีวิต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 อ่ะชีวิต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